สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปขุดเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ที่มัน จะว่าไงดีล่ะ บ้าบอที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยทำมาเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ ไหนลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าประเทศเราเจอปัญหาใหญ่มากๆ เช่นเศรษฐกิจพัง สังคมวุ่นวาย คุณคาดหวังให้รัฐบาลทำอะไรครับ ก็คงต้องออกมาตรการเด็ดขาด จัดการผู้ร้ายใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ และในปี 1932 รัฐบาลออสเตรเลียก็ทำแบบนั้นเป๊ะๆเลยครับ พวกเขาตัดสินใจส่งกองทัพที่ติดอาวุธปืนกลหนักออกไปจัดการกับแก๊งอันธพาลนกกระจอกเทศ เอ้ย นกอีมูครับ โทษที โทษที หน้าตามันคล้ายๆกัน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด กองทัพออสเตรเลีย ประกาศสงครามเต็มรูปแบบกับนก และสปอยให้เลยตรงนี้เลยนะ นกชนะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมทหารอาชีพถึงโดนแก๊งนกที่บินไม่ได้ ตบหน้าคว่ำกลางทุ่งข้าวสาลีได้ในสงครามที่ชื่อว่า The Great Emu War เรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่าบางทีศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ก็คือความมั่นใจผิดๆของเราเองนี่แหละครับ เรื่องของเรื่องมันเริ่มที่ปี 1932 ที่รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียครับ ยุคนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจทั่วโลกกำลังดิ่งเหวแบบไม่ต้องสืบ หรือที่เรียกเท่ๆว่า The Great Depression รัฐบาลออสเตรเลียเลยปิ๊งไอเดีย ส่งอดีตทหารผ่านศึกไปเป็นเกษตรกรปลูกข้าวสาลี เหมือนจะดีใช่ไหมครับ ตอบแทนทหาร สร้างชาติ โรแมนติกสุดๆ แต่ในความเป็นจริงก็คือ ราคาข้าวสาลีตกต่ำชนิดที่ว่าเอาไปโปรยให้ปลากินอาจจะยังคุ้มกว่า รัฐบาลก็ดันเบี้ยวค่าปุ๋ย เอ้ย ค่าเงินอุดหนุนอีก พูดง่ายๆ คือ ชีวิตของพี่ๆอดีตทหารนี่ขมกว่ากาแฟไม่ใส่น้ำตาลอีกครับ และในขณะที่กำลังนั่งกุมขมับกับหนี้สิน ก็มีแขกที่ไม่ได้รับเกียรติโผล่มาครับ ไม่ใช่เจ้าหนี้นะ แต่คือกองทัพนกอีมูจำนวนกว่า 20,000 ชีวิต คือมากันเยอะกว่าประชากรบางหมู่บ้านอีกครับ ปกติพวกอีมูมันก็จะเดินเล่นชิวๆ อพยพไปตามเรื่องตามราวของมันอยู่แล้ว แต่พอมาเจอไร่ข้าวสาลีกว้างสุดลูกหูลูกตา พร้อมบ่อน้ำเย็นๆที่มนุษย์ทำไว้ให้อีก โอ้โห มันคือสวรรค์ดีๆ นี่เองครับ เหมือนเราเจอห้างเปิดใหม่และมีบุฟเฟ่ต์ลด 90% พวกมันก็จัดหนักจัดเต็ม บุกเข้าไปกิน เข้าไปวิ่งเล่น เข้าไปทำลายรั้วเหมือนจัดเทศกาลดนตรีร็อกกลางไร่ยังไงกันอย่างนั้นเลย ชาวไร่ที่เคยจับปืนสู้กับคนเยอรมันในสงครามโลก ตอนนี้ได้แต่ยืนเกาหัวแกรกๆว่าจะไล่แก๊งนี้ยังไงวะเนี่ย
ในที่สุดความอดทนก็หมดลงครับ พี่ๆชาวไร่เลยรวมตัวกันไปหาท่านรัฐมนตรีกลาโหม พร้อมไอเดียสุดบรรเจิดว่า ท่านครับ พวกเราเคยรบมาก่อน และไอ้พวกนกนี่ มันก็คือผู้ก่อการร้ายชัดๆ ขอปืนกลหนักๆสักสองกระบอกสิครับ เดี๋ยวพวกผมจัดการเอง ไม่รู้ว่าวันนั้นท่านรัฐมนตรีนอนน้อยหรือเปล่านะครับ แต่ท่านตอบกลับมาว่า จัดไป ปฏิบัติการล้างบางแก๊งขนฟูก็เลยเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยกองทัพส่งนายพันเมเรดิธ มือฉมังด้านปืนใหญ่ พร้อมลูกน้องอีกสองคน และของเล่นชิ้นใหญ่อย่างปืนกลลีวิสสองกระบอก พร้อมกระสุนอีก 10,000 นัด คือถ้าเป็นคนนี่คือล้างได้ทั้งกองทัพอะครับ ภาพในหัวของทุกคนตอนนั้นคืออะไรครับ ก็คงเป็นภาพ slow motion เท่ๆ ทหารสาดกระสุนเข้าไปกลางฝูงนก ขนนกปลิวว่อน จบภารกิจใน 5 นาที กลับบ้านไปรับเหรียญกล้าหาญ ตัดภาพมาที่ความเป็นจริงครับ พอเจอฝูงนกอีมูฝูงแรก ทหารก็ตั้งป้อมสาดกระสุนทันที ปั้ง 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 แต่แทนที่นกจะล้มระเนระนาด พวกมันกลับหันมามองแบบงงๆ แล้วก็วิ่ง วิ่งแบบไม่คิดชีวิต วิ่งซิกแซกสไตล์นักฟุตบอลทีมชาติ ชนิดที่ว่าทหารยิงไม่โดนเลย นายพันเมเรดิธถึงกับจดบันทึกด้วยความแค้นใจว่า ไอ้พวกนี้มันมีแท็กติกว่ะ มันมีนกตัวหนึ่งคอยดูต้นทาง พอมันร้องเตือนปุ๊บ ที่เหลือวิ่งกันป่าราบเลย ฉลาดกว่าทหารเกณฑ์บางคนอีก อันหลังนี่ผมเติมเองนะครับ <laughs> คือพวกมันวิ่งเร็วระดับ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมขนหนาๆ ของมันก็กันกระสุนได้อีก เหมือนใส่เสื้อเกราะมาเลย ภารกิจไล่ล่านี่ fail แล้ว fail อีกครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งถึงกับเอาปืนกลไปติดบนรถบรรทุกแล้วขับไล่ยิง ผลคืออะไรนั่นแหละครับ รถกระเด้งกระดอนจนยิงไม่โดนสักตัว แถมยังเสียหลักไปชนเรือพังเองอีก คือนอกจากจะยิงนกไม่ได้แล้ว ยังมาทำงานให้ชาวไร่เพิ่มอีก สุดท้ายผ่านไป 1 สัปดาห์ ใช้กระสุนไปเกือบ 3,000 นัด ผลงานคือเด็ดหัวนกอีมูไปได้ไม่ถึง 100 ตัว คืออัตราการยิงโดนต่ำกว่าเด็กเล่นเกมยิงเป็ดงานวัดอีก สื่อก็เริ่มแซวว่านี่มันสงครามหรือคณะตลก ในที่สุดรัฐบาลก็ทนอับอายไม่ไหว สั่งถอนทัพกลับเงียบๆ จบสงครามโดยที่ฝ่ายมนุษย์ประกาศยอมแพ้ไปเอง ช่างน่าเจ็บใจจริงๆ
แล้วสงครามสุดปั่นประสาทนี่มันส่งผลต่อโลกหรือประเทศไทยเรายังไง เอาตรงๆ เลยนะ ไม่มี มันไม่ได้ทำให้ค่าเงินบาทแข็งขึ้น หรือทำให้รถหายติดในกรุงเทพครับ แต่มันส่งผลในทางอ้อมครับ เรื่องนี้กลายเป็นมีมระดับตำนานของโลกอินเทอร์เน็ตไปแล้วครับ มันคือตัวแทนของความ fail ขั้นสุดยอด เป็นสัญลักษณ์ของการแก้ปัญหาที่ไม่ดูตาม้าตาเรือ ทุกครั้งที่รัฐบาลไหนในโลกคิดโปรเจกต์แปลกๆ หรือใช้งบประมาณไปกับเรื่องที่ไม่เข้าท่า ชาวเน็ตก็จะบอกว่า เฮ้ อย่าให้มันซ้ำรอยสงครามนกอีมูนะเว้ย สำหรับบ้านเราเนี่ยชัดเลยครับ บางทีเราเห็นโครงการที่เหมือนจะดี แต่พอทำจริงกลับไม่ work เพราะเราอาจจะกำลังสู้ผิดวิธี เหมือนพยายามใช้ปืนใหญ่ไปยิงยุงนั่นแหละครับ มันไม่ work สุดท้ายแล้ว บทเรียนจากสงครามที่มนุษย์แพ้นกคืออะไร มันสอนเราแบบตบหน้าดัง ๆ เลยครับว่า อย่ามั่นหน้าเกินเบอร์ เราอาจจะมีเทคโนโลยีสุดล้ำ มีแผนการที่ดูดีในกระดาษ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติของปัญหาจริง ๆ ก็เตรียมตัว fail ได้เลยครับ นกอีมูไม่มีหรอกครับ แผนการรบ 5G หรือโดรนสอดแนม พวกมันมีแค่สัญชาตญาณดิบๆ คือ วิ่งสิครับรออะไร และแค่นั้นก็พอจะทำให้กองทัพมนุษย์หัวหมุนได้ล่ะครับ บทเรียนนี้มันคลาสสิกมากครับ บางทีปัญหาใหญ่ ๆ ที่เราเจอ อาจจะแก้ได้ด้วยวิธีที่ง่ายกว่าที่เราคิดก็ได้ แค่เราต้องถอดหัวโขนแห่งความมั่นของเราออก แล้วมองปัญหาตามความเป็นจริง เหมือนที่ชาวไร่ออสเตรเลียทำหลังจากนั้นครับ พวกเขาเลิกคิดจะรบกับนก แล้วหันไปสร้างรั้วให้มันแข็งแรงขึ้นแทน ง่ายๆ แค่นั้นเลย และมันก็ได้ผลดีกว่าการเอากระสุนหมื่นนัด ไปโปรยทิ้งเป็นร้อยเท่า เพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีนะครับ ก่อนจะทำอะไรใหญ่โต ลองถามตัวเองก่อนว่า เรากำลังจะไปรบกับนกอีมูอยู่หรือเปล่า